แป้งขึ้นมาทา เออ ทาแป้งสวยๆ ทาแป้งสวยๆ ค่ะ ทาแป้ง ทำไง ทาแป้งทำไง ฮะ ทาแป้งทำไง เอาแป้งขึ้นมาทาแล้วก็ลูบหน้าสิ เอาแป้งขึ้นมาทาลูบหน้า ขาใหญ่ ขาใหญ่เลย กางเกงตัวน้อยเลย เฮ็ดดีๆ สิลูก หวีผมให้พี่น้องดูหน่อย หวีผมให้พี่น้องดูหน่อย อ่ะ หวีผม เออ หวียังไง หวีผม ไม่ใช่เอาไปปากไปกัด อ่ะ หวีผม หวีผม ผมตรงไหนคะ ผมอยู่ตรงไหน ผมอยู่ตรงไหนคะ ฮะ ผมอยู่ตรงไหน ฮะ ผมอยู่ตรงไหน มานี่ มานี่ มาใกล้ๆ นี่ มาใกล้ๆ อ่ะ บายบายละ สิไปไสอีกล่ะ จะไปไหน บายบายแล้วจะไปไหน น้องไอรินบายบายจะไปไหนคะ ฮะ บายบาย จะไปไหนคะ จะไปเที่ยวไหนเหรอ ไปเที่ยวไหน น้องจะไปเที่ยวไหนบายบายแล้ว ไปไหนคะ เออ บายบาย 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 โอ้ย เออ บายบาย บายบาย จะไปเที่ยวไหน โอ้ย หืม โอ้ย ฮ้องใส่หูกันเถอะ เจ้านี่ ลากมาอีกแล้วผ้าห่มนะ ลากได้ลากดีผ้าห่มเนี่ย ลากมาเฮ็ดหยัง โอ้ย พู้นนะ เออ ลากมา เออ กระดอกกระเดี้ย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย แม่จะพาไปละ บ๊ายบาย ส่งจูบด้วยค่ะ เร็วๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย เออ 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 เอาไป โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องไอริน บ๊ายบายก่อน ไปละ สี่แล้ว บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบ เออ ค่ะ